สวัสดีพี่น้องคนเรียนทุกคนนะครับวันนี้ก็ใส่ชุดเดิมเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าผมอัดวันเดียวนะครับผม <laughs> อัดวันเดียวใส่ชุดเดิมไปวันนี้เรามาเจอแบทแมนคีราริงแล้วฝั่งนู้นใคร roam ใคร roam ก่อนตอนนี้แบทแมน roam นะครับผมจะโดนฆ่าหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันเล่นสายขวานดีกว่าตานี้ไปลองดู
แบทแมน
damage แบบขาดๆมาลองสายขวานกันนะ patch ใหม่เป็นไงนะ มาลองดู
เฮ้ยเกมไม่ต้องออกตัดเรื่องไอ้เกมนี้สบายแล้วกู
รองเท้าเกาะได้ไหมไม่ได้เอารองเท้ากันซีซีนี่แหละไปจะได้แบบ
あの女二人は。
ดิ้นได้หน่อย ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ มี ID RoV ให้เลือกมากมาย เริ่มต้นตั้งแต่ 50 บาท ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลย เพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเอง ใช้แค่เลข Open ID เท่านั้น แถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วย เปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาด ต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น ไป
ดินได้หน่อย
คอยดู Nakroth ไม่มี damage นะ <laughs> Nakroth ไร้ damage ด้วยสายขวาไร้ damage มาก นอกจากจะ nerf skill หนึ่งไม่พอ ยัง nerf เป็นแบบบวก AD กลายเป็นบวกโบนัส AD อีก โอ้โห บอกเลยว่าเละครับเละ damage drop ไปเยอะ damage drop ไปเยอะ แต่ไม่เป็นไร เราเล่นขอแค่ได้เล่นก็พอ โอ้ย
力の匂いがするね。
เฮ้ย เจ็บปะเนี่ย เฮ้ย โดน stun อีก ป่าไปอีกหนึ่งที เฮ้ยมีดูวงดูเวลด้วยกัน ไม่เป็นไร เฮ้ย เดี๋ยวทำไม Nakroth ออกของเวท เดี๋ยวออกผิด ออก
เอา
ทำไมมันออกอันนี้ วะ
What the fuck
<laughs> What จะออกอันนี้เว้ยออกผิดอัน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน อย่างยาบ
<laughs> ออกของเวททำไม
このエリアは俺が引き継ぐ。
ลงมาแล้วนะลงมาแล้วนะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะเราของเวททำไมเอ้ยผ่านแล้วหมดจะดู
เฮ้ย
เสียมากเลย
เมื่อ Nakroth ออกของผิดต้นเกมจะเป็นยังไงไปดูกัน
โอ้ my god น่าจะเล่น Nakroth เวทกันซะแล้วฮะ ว่าอยู่มันแปลกๆ โอ้ยมันดักฆ่าลืมไปมันเป็นแบทแมน เฮ้ย
และพระนามมังกรเฮ้ยกิ้งสวย เฮ้ยสวยจัดเฮ้ยสวย
อุ้ยโอ้โหเอ้ยมันไม่ตาย มาแล้วคีร่า
อ๋อพี่เป็นดาบเวทยังไงล่ะ
อึบ อึบ
รอดไหม
อ้าววิรอด
รอด
เป็นไงล่ะพลังดาบเวทไม่เกี่ยว เมื่อกี้ผมตีแบทแมนต่อได้นะแต่แบบผมตายแน่นะผมตีแบทแมนฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน สวยสวยสวยโอ้ยเกือบไปแล้ว ซิปอย่างสวยเมื่อกี้ตันรัวไม่ได้ขยับ
นะรอดดาบเวทเดี๋ยวรอได้โบเคค่อยเปลี่ยนได้สเปียร์ค่อยเปลี่ยนก็ได้
เออ
เอาฮา
มาหาตลอดเอ้ย ปึ๊บ ไม่ได้เลยคนนี้บอกเพื่อนก่อนออกผิดออกผิดออกผิด <laughs> จะออกขวานอะไรวะทำไมมือไปโดนได้ไงวะเนี่ยโหด้านล่างโอ้โหมันถึงสามแม่แมนดัก
อุ้ยโอ้โหสามตัว
ทอนมันไม่ให้ทอนฟาร์มนี่ไงโดนยิงไป <laughs> ขำว่ะห่านเอ้ยค่อยเปลี่ยนเนาะ เฮ้ยตันสองแล้วตันโอ้โหเฮ้ยสวยมาก
ค่อยเปลี่ยน อุ้ยเรียบร้อย คือแลกกันไปเลยครับคราวนี้
เฮ้ยตัวเลนไม่อยู่
これからこのエリアは俺が引き
ได้ล่างได้ล่าง
เฮ้ยลิงไปลิงไปข้ามได้ปะ
ป้อมได้
ตีป้อมไปตีคนเองเออสวยเอ้ยทำไมได้คนวะ <laughs> คนตีป้อมได้คน
<laughs> กระชากมาพ่อกับป้อม
ได้ล่างสวยแต่บนไม่เสียอย่างนี้ต้องไปเล่นบนเยอะๆแล้วบนจะได้ไม่เสีย
เปลี่ยนเถอะ
あの女二人が
<laughs> เปลี่ยนเถอะ
こんな数の次元モンスターを片付けられない。
<laughs> ไม่มีตังค์ อยู่เพิ่งให้เปลี่ยนเวแมนมาทำไมเนี่ย
自分の力をコントロールするなんて、そもそもアレス、
ปับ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 ปั
กำลังไปกำลังช่วย
みんなやっちまえ。
บมับ
เฮ้ยเออสวย
เฮ้ยดับเวทเวแมนมาโยนเหรอฮัลโหล
กีฬาฮะจังหวะนี้อุ้ยเอ้าสวย
เฮ้ยได้ เฮ้ยยังฆ่าไม่ได้อีกเหรอเฮ้ยพี่ซีฟยา
ได้แล้ว
มาแล้วซีฟตายมาแล้วโจ๊กเกอร์โอ้โห
ฮะ ว่าไงมึง
เฮ้ย
余裕だ。
มันตีผิดทางเดี๋ยวเราเปลี่ยน ซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้เนี่ยว่าโอ้โหไม่น่าเปลี่ยนเลย
บังให้หน่อยสวยเพื่อน
โอเคได้แล้วเปลี่ยนแล้วเพื่อนโอเคนะ
มันจะเจ้าผมว่า
匂いがするな。
โอ้โหบน
วัยรุ่นช่วยหน่อยวัยรุ่นวัยรุ่นผมอุ้ยเอ้า
เฮ้ยโอ้โห
アレス、
เรียบร้อย
ดาบเวทเบาจังเอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไม่เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
นาคอดาบเวท
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ
ตึงจัด ครับ
โดนลิงดักตายแล้วเมื่อกี้แห้ง
นี่เรียออกอะไรวะน่ะ
<laughs> ดับฟาร์มเปล่าแข่งชิ้นสองเลยนะ
What the
แข่งชิ้นแรก
ออกลูกแก้วชิ้นแรกเลย
อะไรโอ้โหโอ้โหนี่ขนาดกดอันติอะเนี่ยโหเมื่อกี้คือรับ damage แบบสองคนนี้ไม่ไหวนะฮะ
にある次元
เอาฮาจัด
เฮ้ยกดที่สองมาแล้ว ปับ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 ไปไหน
余裕だ。アレス。
ลิง
ไปไหนวะ
เอาโดนแล้วลิง
มันไม่เข้าเหรอ
นี่นี่นี่
แห้งกับแห้ง ตามไปก่อนแล้วกันขอฟังก่อนเนาะ แม่อยู่นี่เฮ้ยเฮ้ย
行け、アレス。
last shot ไปก่อนหนึ่งทีเนาะขอเนาะ
สวย ไม่ได้คิว
เฮ้ยแบทแมน เราได้อยู่เนาะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเกมสู้เราไม่ได้
เฮ้ยสวยอยู่ อุ้ยพรชาร์จบึ้มโอ้โหไม่ได้ มาก่อนไหม
เอ้า
アレス、
ฮึบมับเฮ้ย
みんなやっちまえ。
นี่ไงตายไป หมาดีหน้าตายด้วย
สงสารติ๊บชิบหายเลย
<laughs> ดาบฟาร์ม ไม่ใช่ดาบฟาร์มขวานฟาร์ม
こんな数の次元モンスターも片付け
เพื่อนช่วยหน่อยได้เปล่า
余裕だ。
ฮึบ
ข้ามมันก่อนก็ได้พี่เบค
ได้อยู่
เฮ้ยเกือบโอ้โหเกือบแล้ว
เฮ้ยคือกิ้งมานี่นะเอ้ยชิบหายแล้วตอนงั้นช่วยอยู่
เฮ้ยแบทแมนไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยทีเดียว
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บไปแล้วไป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  ทอนตายด้วย เดือดอะไรวะเนี่ย เออด้านล่างด้านล่างจะไปเองด้านล่างไปเอง ด้านล่างไปเองด้านล่าง
ต้องดันคลิปสูงเดี๋ยวผมไปดันให้
โอเคเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว
เฮ้ยลิเลียโดนอีกแล้วโอ้โหกดแข็งด้วย
เออเรียกกดแข็งเยเคมันออกมาคุ้ม
แข็งแล้วลิเลีย
แล้วโดนอีกรอบปะเนี่ย
คุ้มเฉย
ออกมาคุ้มกันได้ช็อตหนึ่ง
ต้นเกมนี่มันแปลกๆนะ
แต่พี่แกเขา1-5นะ แต่ก็ได้อยู่ไม่เป็นไร
<laughs>
ทุกอย่างมีทางออกเสมอเฮ้ยชิบหายแล้วโดนไหมน่ะเออทอนโดน
เอ้า ยังไงของมึงเนี่ย
ทอนโดนครับผม เฮ้ยโจ๊กเกอร์
ได้แล้ว
เอาว่าโอ้โห
โคตร
solo queue โหดจัดเลย ไปแล้ว ยังไม่ตายเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
ใส่ขวาน ยังไม่ตาย
ทำไมพวกนี้
ยังไม่ตายไปแล้ว โอ้คันตาเลย ยังได้อยู่ยังจะไม่แรงแต่เมื่อก่อนแต่ก็ยังได้อยู่ ไปแล้ว หมับ
อ้าวลิเลียบัง
<laughs> เลียน่า <laughs> ร้องไห้อ่ะบอกก่อนแกล้งกันอ่ะ <laughs> เฮ้ย
アレス、
เฮ้ยลิง
เฮ้ย flicker หลบโอ้โหเต็มเลย ชิบหาย
ผมไม่ตายอีกโอ้แล้วลิงมันรอดได้ไงวะงงมาก
เต็มเลยเอ้ยแข็งสวย เอ้ยแข็งแล้วสวน
อุ้ย
วันแล้วมันรอดด้วยมัน flicker ออกไปอ่ะเมื่อกี้
こんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอ้โหแล้วมัน5ตัว โอเมนแบบโอเมนกูยังเอาไม่อยู่ <laughs> โอ้ยกด ulti ไม่ทันลิงเจ็บมากเอ้ยป้อมกลางชิบหายแล้วไปเร็วเอือ
余裕だ。
เฮ้ย
กิ้งสวนอันนี้สวน
ไปแล้วเอ้ยโอ้โหเยอะขนาดนี้เหรอฮึบ
ทุบทุบอุ้ยแรง
โอ้ ถ้าเยอะขนาดนี้เอามาดิ สวย
เอ้ยสวนลิเลียโอ้โห
กลับบ้านเอาเลือดก่อน 2-2ว่ะเฮ้ยลิง โอ้ยเกือบดีนะเห็นก่อน
เดี๋ยวละเดี๋ยวโดนคนลิงฆ่า
<laughs> ดีนะเห็นก่อนไม่งั้นตาย โอ้ยตายไปเลย
เออไง
สวยทอนไม่ได้เลือกแค่นี้สู้ลิงไม่ได้
ผมมาสู้ลิงได้สบายเลยแต่มันไปไหนวะ
<laughs> ลิงไม่สู้แล้วเราโอเมน <laughs> ลิงบอก ไม่สู้แล้วไปไหน
アレス、みんなやっ
อมสวยครับ
เออ ให้มันต่อ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
นี่มันตกกลางอากาศเลย
ร้อยฮะ
เลือดตั้ง 30% มันทุบทีเดียวตายเลยเมื่อกี้
このエリアにある次元の力は
โอ้ my god
全て俺がいた。
ไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนั้นน่ะ
ดาร์กเกิดแล้วอะ
เอาปะเอาปะ เฮ้ยลิงเอาอีกแล้ว
เฮ้ยลิง
余裕だ。
ฆ่าลิงเฮ้ยเปลี่ยนใจ
เฮ้ยเยอะขนาดนี้เหรอ ที่ผ่านแล้วอุ้ยสวยทอน thank you thank you หลายๆ
ทอนทอนตายทอน
ทอนตันให้เมื่อกี้
行け、アレス。
ตายซะ ตายซะ เฮ้ยตันสวย
次元モンスターと
ที่ผ่านตรงกลาง
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ฟิกเกอร์สวย เฮ้ยตายเหรอ
เฮ้ยไปไป คลองได้ปะวะเดี๋ยวผมดันบนยาวให้ไปนึง ผมรอให้ไปคลองเลยก็ได้
โอเคโอเคโอเค
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
ไป คลองไปคลองไปคลองไปคลองคลอง
โจ๊กเกอร์ก็ตายแล้ว
มันไม่เอาฝั่งนู้นอะ
ไม่เอาอยู่กับผมเนี่ยสองตัวเลยแบทแมนจะอยู่ข้างบน
アレス、
เฮ้ยชิบหายแล้วลิง
เฮ้ยฆ่าลิง
みんなやっちまえ。
โอ้โหแม่งลิงแม่งโดดไปนู่นไม่ยอมมาฟังคิดตัวเล็ก
ทอนสวน
โคตรเอารู้ได้ไงวะ
力がみなぎってくるのを感じる。
โดนจู๊ไปเลยหนึ่งที
มาดาได้
ต้องได้แล้วพี่เอ้ยไม่ได้ชิบหายทอนตาย
ไม่ได้เอ้ยไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอย
นี่ไงโดน
อุ้ยสวยจัด
ชิบหายแล้วลิง ลิงอย่า ไปแล้ว
เฮ้ยโอ้โหตายไปเร็วพี่บิ๊ก ไปรีเรื่อยแล้วเคลียร์กลางเลย โอ้โหโดนแล้วเนี่ยโดนหลายอย่างเลย
あの女
ต้องเคลียร์คีปอะ
หายแล้ว
こんな数の次元モンスターも片付けられない。アレス、みんなやっちまえ。
รอซิปก่อน เคลียร์คีปกลาง
ซิปไม่
กิ้ง
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยเบกไหนมากอุ้ยสวยพี่เบก เอาลิงก่อนโจ๊กเกอร์
ไม่ไม่ยังได้อยู่
เออสวยโจ๊กเกอร์ต่อ
行け、アレス。
เกือบแล้วไหม มาไปเลยว่าบูเอ้ยขอบูได้ปะ ชิบหายแล้วโอบูไม่เป็นไรกูเรา40อยู่ไหม25
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ดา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  ไปดักได้แล้ว
余裕だ。
เอามันไปไหนวะ
แบทแมนอยู่ แม่ตีอะ
เปิดแมปได้เปล่า
ผมบังอยู่
อยู่แถวนี้แน่ๆ เอาลีเลียตาย
อ้าวชิบหายแล้วเข้าไปไหมอะ ในโจ๊กเกอร์วางระเบิดแล้ว
これから
ผมไปเองไหม
このエリアは俺が引き継ぐ。
ลองโดนหนวด
บังให้หน่อยบังให้หน่อยบังให้หน่อย
アレス。
ได้ไว้ได้
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยสวย
ถอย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 
俺の力にふさわしい。
ลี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 
เรารีเลย์เกิด
ลีก่อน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  ชิบหายแล้วตรงกลาง
เฮ้ยสองคนนั้นตายปะน่ะ
เฮ้ยผมสวยผมสวยผมสวย
ไม่รอดรอดรอดเอ้าเอาคิวหยุดไหมอะ
ชิบหายตายหมด ชิบหาย
ต้องปล่อย
次元モンスターと俺たちの次元の力の
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนปล่อยให้มันไปเคลียร์
まだわからないのか。
ต้องเคลียร์
เฮ้ย
余裕だ。
บนว่ะ
แบทแมนตายแบทแมนตาย
เฮ้ยสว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 ย
行け、アレス。次元山。
ให้มันเคลียร์ไปก่อน เพื่อเราตายไง
อืม
เฮ้ย
アレス、
มันติ
ต่อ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 
みんなやっちまえ。
คีร่าตาย
ผมมีเกิดผมมีเกิด
เฮ้ยลิง ลิงตายชิบหายแล้วเฮ้ยป้อมป้อมอึ๊บอึ๊บ
ตายหมด
ยังมีเคียวอยู่
แม่แม่ตัวเองไม่เป็นไรหรอกนะ
ยังมีเคียวอยู่ยังมีเคียวอยู่ อะไรอยู่เลิกก่อน เรามากับซิปพร้อมทอนเรามากับซิปพร้อมทอน
แม็กเกิดแล้วพี่มา มีเกียวละ
来るのを感じる。
เฮ้ย
余裕だ。
ตายสวย
มาดิ
จบบ้านยูฮูอย่างตึง
<laughs>
<laughs> โคตรตึงเดือดไป บางที18ดาวครับผม ยังเอานะครับโอเคนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย
อ้าวแล้วกูขายเคียวตอนไหนวะ
เฮ้ย คีล่าอันดับ3เลยนะ